สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆนะทุกท่านคะวันนี้จะพามากู้ลอบนะคะ ลอบหลังเล็กของเรานะคะ วางใกล้ๆบ้านเลยค่ะ มาเรามาลุ้นหลังแรกกันดีกว่า วางไว้นานเกิน มาลุ้นกันนะคะ โอ้โห
โหหอย โอ้โห
นี
ทั้งหอยทั้งปู
่ มีปลาไหลด้วย
นี่ไหลใหญ่ เอาไปเทตรงนู้นดีกว่ามั้ง <laughs> เดี๋ยวออกแล้วมันจะไม่คุ้ม
มางั้นก็ทางนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> มันมานะคะ สุดยอดเลยหลังนี้ ส่วนหอยเราเท ปูไปหน่อย
เหลืองอลามเลยทีนี้ โอ้โหสวยงาม หนองเล็กๆอ่ะ <laughs> หนองเล็กๆข้าง ป่าอุ้ย น้ำลึก วางเลยไม่น่าได้กิน <laughs>
วางอย่างนี้แหละ มาทำรุ่นหลังต่อไปเลยค่ะ
ตาบอดป่ะไม่รู้ยังไม่ได้ดูเลย ดูครับมีแต่เศษหอย นี่ เปลือกหอยเชอรี่นะครับไม่รู้ว่าเป็น ปลาไหลเอาขึ้นมากินหรือว่าเป็นพวก หนู
มาค่ะไปดูหลังนะคะ
ไปเอาเลยยืนรออยู่เนี่ย <laughs> อุ้ยปลาอะไรอะ
อุ้ยปลา
ปลาอะไร เฮ้ย
ปลาเม็ดกระบอก
อุ้ยต้องหอย
น้องหอย
อุ้ยแจ๋วแจ๋ว
ลูกปลาเพียบเลย มีปลาไปตายด้วย
ปลาอะไรตายนะ
อุ้ย
เศษปลาอะไร โอ้หัวปลาดุกมั้ง
น่าจะหลายตัวนะ
โอ้น้ำท่วมก็ทิ้งไว้หลายวันเกินน่ะ <laughs> ได้ทำเหยื่อ เล่น
โอ้ย
หรือว่าปล่อยดี
ปล่อยก่อนดีกว่า
ปล่อยเถอะ เพราะเรายังไม่ได้เกี่ยวเบ็ด
อุ้ยเยอะ ดู
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาดุก
โอ้น้ำมันท่วม <laughs> น้ำท่วมตายเหลือแต่ซาก <laughs> ได้แต่หอย
นี่ยังเหลืออีก
เอ๊ะกี่ตัวไปนะปลาดุกเหลือแต่ซาก น่าจะหลายตัวเนี่ย คุ้มแล้วปลาไหล หนึ่งตัว กับหอย อันนี้สากอะไรปลาหมอ ปลาหมอจริงเหรอ
ไว้นานเกิน
นี่
ก่อนจะไปถึงรอบหลังสุดท้าย ชมสวนแตงไปก่อนค่ะ <laughs> ดอกแตง เหลืองอร่ามเลย อันนี้ของพี่สาวนะคะ ดูตรงนี้
ตามไปชมกันเรื่อยๆ มีบุกป่าด้วย วางแล้วไม่น่าได้กินนะครับ วางอยู่แถวๆบ้าน <laughs> ข้างๆลองแตงข้างๆลองทัว
ตามมาค่ะเจอรกหน่อยนะ บอกแล้วหอยเข้าอีกบาเพียบเลย โอ้โห
โอ้โหหอย
หอย
โอ้โห
นี่ค่ะ หอยเพียบเลย มาไปเทกันค่ะ
2 กิโลไปมั้งเนี่ย
มาค่ะ มาสรุปผลงานกันดีกว่า นี่ค่ะผลงานวันนี้ นี่ เดี๋ยวไม่กล้ายกสูงเดี๋ยวหลุดอีก นี่ค่ะ มันหมานนะคะ ลอบหลังเล็กของเรา ยังไงก็หมานอยู่ยัง <laughs> อยู่ดี โอเคค่ะ ถ้าพี่ๆนานาชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สุดยอดค่ะ